เส้นนุ่ม กลิ่นชีสรสชาติอร่อยอะ
รสชาติอร่อย
armrocco วันนี้เราจะพาไปแกล้งน้องตาครับด้วยการต้มมาม่าใส่เบียร์นิดหน่อยครับ
โอเคตอนนี้มันก็เล่นเกมอยู่นะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวมันได้รู้มันบอกว่า เดี๋ยวมันกำลังเล่นเกมอยู่ โอเค
แล้วก็ต้มมาม่าเสร็จแล้วนะครับ
เอาใส่ใส่เครื่องปรุง
อ่าแล้วที่ใส่เบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบียร์ไปกันนิดนึง ดูฟองครับนี่เบียร์ นี่ฮะ โอเคครับนี่ตามันยังไม่รู้เลยนะฮะว่าเราจะทำอะไรมัน ดูฟองมันสิครับ เราใส่ไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวเอาน้ำออกนิดนึงน้ำเยอะเกิน ตักตักออกตักออกตักออก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่อ้อยเดี๋ยว
ตักออกนะฮะโอ้ นี่มันเล่นเกมอยู่มันไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรนะแต่ผมบอกมันว่าจะทำคลิปนะ ไม่ควรเยี่ยงอย่างเด็ดขาดนะฮะเดี๋ยวใส่เบียร์นิดนึง
ว่าช็อตเด็ดไม่ไปดีกว่า
โอเค ประมาณนี้นะน้ำ กินกินไงกินเป็นไง
มันเบียร์อยู่
อืมชัดเลยฮะ มันไม่รู้แล้วเราใส่เครื่องปรุงไปต่อไปใส่เครื่องปรุง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ผักบวกแล้วค่ะ
อืมน่ากินนิดนึง นี่ไว้โรยหน้าที่เรา ใส่ไหมผงผง
อืม
ผงชีสเปล่าวะ
ไม่ใช่นี่ผมชีส อันนี้
อืมต้มยำมั้ง
อ่า
นี่จะดับกลิ่นมันนะฮะ <laughs> ใส่เบียร์ไว้นิดนึง ใส่แล้ว
ท้ายผมชีส
ลองชิมกันนิดนึง
เป็นไง
ไม่ได้กินอะไรเลย เราต้องใส่นิดนึงให้มัน ดูฟองอะดูฟอง <laughs> พอพอพอไม่ลองไม่ลอง เอาไว้ลุ้นรสชาติดีกว่านี่ผงชีสใส่มาละ
โอ้ชีสเหมือนขนมเลยเนาะ
อืมดูดิ
ชิมเนี่ยชิมเนี่ย
คนคน ไม่ไม่เรารู้รสชาติ อือหือ ดูดิเหมือนซองไหม รูปในซองกับ อืม
มีข้าวโพดด้วยพี่
อืม โอ้ยโอเคจัดไปเอาไปไปไปให้มันกินเอาไปให้มันกินมันยังไม่รู้ว่าเราจะแกล้งมันฮะเราจะบอกว่า
ข้าวโพด
เป็นทำรายการนะฮะทำรายการกินมาม่าเฮ้ยเราทำมาให้มันชิม
เอา
โอเคไปเลย เนี่ยเอาไปให้มันให้น้องต้าลองชิมนะฮะต้า
มา
มาชิมมาม่าแล้ว ทำรายการเนี่ยมาม่าเนี่ย
เร็วๆ ผมต้องต่อย
ทำรายการเนี่ยมา
มาเอา
มาม่าชีสเนี่ย
เป็นไงมันจะอร่อยยังไงวะ
ให้ลองเป็นคนลองชิม
ครับตอนนี้ช่อง armrocco นะครับวันนี้ผมจะมากิน มาม่าเกาหลีนะครับเป็นรสชีสเดี๋ยวลองดูผมจะลองกินเลยผมก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย กินเลยนะครับ
รสชาติเป็นไงฮะ
เส้นนุ่ม กลิ่นชีสรสชาติอร่อยอะ
รสชาติอร่อย
แบบ เค็มนิดๆอะ
เค็มนิดนิด กินอะไรกินอะไรลองกินกินน้ำมันอะลองดู
ชีสนะ
กินชีสอร่อยไหม
อร่อย
โอเคกินให้หมดกินให้หมด โอ้ มึงหิวมาจากไหนเนี่ย เอาเยอะๆเอาเยอะ
โมกของเขาเผา
ๆอืม เอาน้ำเอาน้ำมาให้มันดิ เตรียมน้ำไว้เตรียมน้ำไว้ อร่อยฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยข้างในเนี่ย ได้กลิ่นของความแบบ
แปลก
หวานๆไหม มันเป็นรสแปลกอะดูดิไม่เคยกินมาก่อน
ลูกอมใคร อ่ะกินเลย
กินหมดไหมวะ
ต้องหมดสิ
หมดเลย
ไอ้เช้าก็ไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ
มันกินหวานๆยังไงไม่รู้
ไปเถอะ
มันเป็นอย่างนี้แหละมันแปลกๆไง เกาหลี เป็นอะไรมันเป็นยังไง
กินแล้วแบบ แบบมันยังไงพูด มันย้ายออกไม่ได้
<laughs> ยายออก
เดี๋ยว
มันมีแบบกลิ่นแบบอะไรไง รสชาติรสชาติมันจะอ้วกเออขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ดู หมดนะคุณตาครับ
ให้หมด มึงยังบอกอร่อยอยู่เลย
กินนี่บอกอร่อยเลย เชิญ
กินให้หมดครับกินให้หมด
เชิญรับประทานต่อให้หมดครับ
เราทำคลิปเนี่ย ทนเพื่อคนดูได้ไหม
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ทำให้คิดว่ามีเก่ง
เฮีย อื้อหือ
ไม่ชอบกินชีส
อ่ะตอนแรกยังบอกว่าอร่อยอยู่เลยไม่ใช่ละ
มันไม่ชอบกินชีส
อ่ากินให้หมดเดี๋ยวจะปิดรายการละกินหมดไหม
ไม่ชอบหรอก
อืมโอเคโอเคงั้นเนอะ อะไรนะ ปวดหัว โอ้ขากล้องหมดละ มาเร็วเราจะถ่ายต่อละ
เป็นไงครับกับการเอ้ยผมกินมาม่า เกาหลีนะครับรสชีส
เป็นไง อร่อยไหมฮะ
ก็อร่อยนะแต่มันผมไม่ชอบกินชีสอะ มันยังไงไม่รู้ งั้นก็ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ ทำคลิปลงเนี่ยเขาจะได้รู้
อืมตารู้ไหมพี่ใส่ลงไปในมาม่า
อะไร
ใส่เบียร์ ต้ม
ไอ้เหี้ยพาแล้ว ฉันปวดหัว
อืมไปชิม ไอ้ก่อนที่ใส่แล้วมันมันมันเข้มกว่านี้ที่พอมันมาปรุงชีสก็กลิ่นหมดเลยก็ รสชาติเบียร์ไปหมดเลย